สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนชาวงศ์วัน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสามเลขที่ ยี่สิบแปด วันนี้เราจะมาทำท่านาฏยศัพท์เกี่ยวกับการใช้มือ ไปดูกันเลยค่ะ ท่าที่หนึ่ง ตั้งวง การตั้งวงคือการตั้งมือแบ โดยให้นิ้วหัวแม่มืองอเข้าไปอยู่กึ่งกลางฝ่ามือ นิ้วทั้งสี่รวบให้ชิดกัน ส่วนสำคัญคือต้องหักข้อมือขึ้น เพื่อส่งให้ปลายนิ้วดูอ่อนไปทางหลังมือยิ่งขึ้นค่ะ ท่าที่สอง จีบมือ การจีบมือคือการนำนิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือมาชนกัน โดยนิ้วหัวแม่มือจะหลดข้อแรกของปลายนิ้วชี้ ส่วนนิ้วทั้งสามที่เหลือให้คลี่ออกจากกันเหมือนรูปพัด ท่าที่สาม หงายมือ การหงายมือคือนำมือที่ตั้งวงอยู่นั้นหงายมือลง โดยลักษณะการใช้นิ้วและข้อมือเหมือนตั้งวงทุกประการ ที่สำคัญคือก่อนหงายมือต้องตะแคงมือไปทางนิ้วก้อย จนนิ้วทั้งสี่ชี้ลงพื้นจึงเป็นท่าหงายมือค่ะ